สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักกับดิฉันปาจารีสวนสินพงศ์ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานกิจการรัฐแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีในโอกาสวันก่อตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีซึ่งตรงกับวันที่ 9 กันยายน 2568 ความว่า พณท่านคิมจองอึนประธานกิจการรัฐแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีกรุงเปียงยางในโอกาสวันก่อตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีมีความสงบสุขความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองขณะที่ประเทศของเราทั้งสองได้มาถึงหมุดหมายสำคัญของวาระครบ 50 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันในปี 2568 นี้ ประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีสามารถชื่นชมยินดีที่ประเทศของเราทั้งสองได้เสริมสร้างมิตรภาพและความร่วมมือบนพื้นฐานของความปรารถนาดีความเข้าใจและความเคารพในกันและกันอย่างมั่นคงข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าเราจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในการแสวงหาโอกาสเพิ่มขึ้นต่อไปเพื่อกระชับสัมพันธไมตรีและความร่วมมือโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอันจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐทาจิกิสถานในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐทาจิกิสถานซึ่งตรงกับวันที่ 9 กันยายน 2568 ความว่า พณท่านนายเอมอมาลีรอมานประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐทาจิกิสถานกรุงดูชานเบในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐทาจิกิสถานข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวทาจิกิสถานมีความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรือง ประเทศไทยและทาจิกิสถานมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดซึ่งได้เจริญงอกงามมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา3 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมกันผลักดันให้เกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและความร่วมมือที่เข้มแข็งยิ่งขึ้นทั้งในด้านการค้าการลงทุนการเกษตรและการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อประโยชน์สุขและอนาคตที่รุ่งเรืองร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาครั้งที่ 40 วันนี้เวลา 14:04 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาครั้งที่ 40 ครั้งที่ 6 ปีงบประมาณ 2568 มีวาระการประชุมอาทิรายงานผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการทำงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปี 2568 สถาบันได้รับคะแนนร้อยละ 98.23 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยกลุ่มสถาบันอุดมศึกษา รายงานการเยือน School of Life Science Technical University of Munich สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเพื่อประสานความร่วมมือด้านการวิจัยและแลกเปลี่ยนคณาจารย์และนักศึกษาโครงการเสริมสร้างเครือข่ายพันธมิตรอาชีวศึกษาไทยเยอรมนีประจำปี 2568 เป็นการฝึกอบรมเรื่องการฝึกอบรมวิชาชีพเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนและปัญญาประดิษฐ์สำหรับห่วงโซ่คุณค่าอาหารณสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาความคืบหน้าการจัดทำแผนพัฒนาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาฉบับที่ 3 ปี 2570 ถึง 2574 เน้นจัดการศึกษาตามแนวพระราชดำริและการพัฒนาอย่างยั่งยืนและการรายงานผลการดำเนินงานของส่วนงานต่างๆ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเป็นสถาบันที่จัดการศึกษาตามแนวพระราชดำริเรียนคู่งานงานคู่เรียนเน้นด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมสนับสนุนให้นักศึกษาเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ 1 สาขาอาหารและโภชนาการโรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาได้รับรางวัลชนะเลิศการนำเสนอผลงานสาขาวิทยาศาสตร์จากผลงานผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าวจากตั๊กแตนและนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ 1 สาขาไฟฟ้าได้รับรางวัลชมเชยการนำเสนอผลงานสาขาวิศวกรรมศาสตร์จากผลงานอุปกรณ์แจ้งเตือนฝุ่นในเครื่องปรับอากาศในการประชุมวิชาการนานาชาติโครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ครั้งที่ 10 ที่วิทยาลัยเทคนิคสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปในการประทานเข็มที่ระลึกและรางวัลประจำปีการศึกษา 2568 แก่ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์จังหวัดภูเก็ต วันนี้เวลา 10:20 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลประธานมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพนวดีเสด็จไปยังโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพนวดีอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ต ในการประทานเข็มที่ระลึกและรางวัลประจำปีการศึกษา 2568 แก่ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์ ประกอบด้วยผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการเข้ารับตำแหน่งใหม่จำนวน 3 คน รองผู้อำนวยการพ้นจากตำแหน่ง 1 คนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพ้นตำแหน่งหน้าที่จำนวน 2 คนข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ครบอายุงาน 30 ปี 20 ปี และ 10 ปี รวม 54 คน โรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงเรียนและพระราชทานนามว่าปลูกปัญญาเมื่อครั้งเสด็จประพาสหัวเมืองภาคใต้เมื่อปี 2452 ต่อมาปี 2507 ได้เข้าเป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาล ปัจจุบันเป็นโรงเรียนสหศึกษาอยู่ในมูลนิธิสถาบันการศึกษารัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 3,130 คน ครูและบุคลากร 192 คน มีนางภัทธิราสุวรรณรัฐภูมิเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา 2 ชุดประกอบด้วยละครภาษาจีนเรื่องหนูน้อยหมวกแดงและการแสดงนาฏศิลป์ชุดอูรักลาโวยเป็นการแสดงวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลคำว่าอูรักหมายถึงคนและลาโวยหมายถึงทะเลอาศัยอยู่ที่บริเวณทะเลอันดามันพื้นที่จังหวัดภูเก็ตจังหวัดกระบี่และจังหวัดสตูล มีวิถีชีวิตผูกพันกับทะเล มูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาตั้งขึ้นเมื่อปี 2553 ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพนวดีในการพระราชทานกำเนิดสถาบันการศึกษาพระราชทานชื่อสถาบันการศึกษาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์และทรงรับไว้ในพระอุปถัมภ์ ปัจจุบันมีสถานศึกษาในมูลนิธิ 22 แห่ง องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ 2/2568 วันนี้ที่อาคารรับรอง 606 สนามเสือป่าสำนักพระราชวังพลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ 2/2568 เพื่อย้ำถึงการดำเนินงานตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์นายกกิตติมศักดิ์ให้บรรลุ 6 เป้าหมายเกิดผลสัมฤทธิ์เป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างยั่งยืน โดยมีคณะกรรมการบริหารจากองค์กรภาครัฐต่างๆ 47 คนเข้าร่วมการประชุมเพื่อขยายผลความก้าวหน้าการดำเนินงานให้การสนับสนุนโครงการหลวงอย่างต่อเนื่อง สำหรับวาระการประชุมเป็นเรื่องที่มูลนิธิโครงการหลวงได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทำการปรับปรุงสวน 80 ภายในสถานีเกษตรหลวงอ่างค้างและเปลี่ยนชื่อเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์และเผยแพร่พระราชกรณียกิจเกี่ยวกับมูลนิธิโครงการหลวง การรายงานความก้าวหน้าเกี่ยวกับพืชพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 2 ชนิดได้แก่เอเดไวส์และเจนเทียนรวมถึงความก้าวหน้าขยายปริมาณงานวิจัยพืชพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญามีจำนวน 18 ชนิด 44 พัน ส่วนด้านผลการดำเนินงานด้านงานวิจัยและนวัตกรรมสามารถนำไปใช้ประโยชน์จริงในพื้นที่โครงการหลวง 39 แห่งครอบคลุมด้านเศรษฐกิจสังคมชุมชนและการฟื้นฟูอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างบูรณาการมีเกษตรกรสมาชิกได้รับประโยชน์รวมกว่า 10,000 รายสามารถสร้างรายได้แก่เกษตรกรมากถึง 685 ล้านบาท ในปี 2568 มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นถึง 1,396 ไร่ ปัจจุบันมูลนิธิโครงการหลวงมีการดำเนินงาน Royal Project Model ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตากและสถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์มีการขยายผลไปสู่การพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงมาปรับใช้ด้วยเป้าหมายการพัฒนาทั้งเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรอย่างยั่งยืน จบข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้นะคะช่วงนี้ดิฉันปาจารีสวนสินพงษ์พร้อมทีมงานขอขอบพระคุณในการติดตามสวัสดีค่ะ